อันนี้น้ำต้มปลาร้าเลยพี่ๆสวัสดีทุกคนครับผมที่เขามารับชม สิมา ตำแจว ตำแจวปลาทูนะครับเพราะว่า มีปลาทูกะเลยสิตำแจวปลาทูให้พี่ให้น้อง มึงหรือบ้านเฮาเอิ้นว่า ป่นปลาแค่ว่าใส่เสียในบ่ล่ะครับ
บ่
โอ้ เอา ใส่บักกะแลงครับผมขอโทษขออภัยน้ำครับผมเดี๋ยวพี่น้องสิว่า นี่แกจะเนื้อปลาพี่น้องสิถามมานะกะเฮากะเว้าลัดไปก่อน <laughs> เว้าลัดไปก่อนครับบ่ได้ใส่เด้อครับ เฮ็ด มาป่นปลาก่อน นี่ แค่ว่าเรา ขอโทษขออภัยน้ำ ฝนตกครับบ้านตาหน่อยฝนตก กะ อันพริกนี่ แต่ว่าบ่ได้กีเด้อครับ
หัว
ไม่ไม่ได้กีแพรว่าคั่วใส่กระทะแหม อืมคั่วใส่กระทะมีพริกเอ่อ พริกหนุ่มพริกหยวก แล้วก็พริกจินดากระเทียม
หอมบ่มี
หอมบ่มีก็บ่ต้องใส่ครับผม เพราะว่าฝนมันตกเนาะก็บ่เป็นหยัง เฮากะ เฮ็ดซ้ำมี แกะเนื้อแกะเอาแต่เนื้อปลาเลยครับก้างบ่เอา ผู้ใด อืมแม่น ถ้าผู้ใดมากินก้างพวกคงบ่มีผู้ใดมากินก้างดอก
ป่น ป่นมันถ้าสมมุติเรากินบ่เบิดเราก็เฮ็ด ผสมเป็นน้ำยาข้าวปุ้นแหมพี่น้อง
โอ้ เฮ็ดเป็นน้ำยาข้าวปุ้นก็ได้ใส่น้ำปลาแดกลงไปใส่น้ำปลาร้าลงไป
แม่น้ำ
อ่ะ นี่
เป็นน้ำป่น
เออน้ำป่นเป็นน้ำป่นน้ำซาว
อืม
กะแค่ว่ากะ ต้มไข่แล้วนึ่งข้าวแล้วก็ต้มไข่ไปนำ เอาไข่เอาไข่ใส่เอ่อหม้อนึ่ง เนาะบ้านเฮาก็ ต้มไข่ให้ลูก มันจังบ่ได้เคิกเวลาบ้านเฮาว่า อันนี้เพิ่นก็ลวกผัก ลวกผักอย่าเอาไปลวกกับในหม้อนึ่งเด้อ ลวกอะจะ ใส่ หม้อต้มหม้อลวกเปิดแก๊สค่าเดียวก็ลวกได้มะแข้ง แข้ง มะเขือพวงมันอาจจะ อาจจะสีดำหน่อยเนาะ มะเขือพวงหน่อไม้ แล้วก็มะเขือ ต้องแร่ง แล้วก็ผักขา แล้วก็นี่ ข่อยนึกว่าเจ้าบ่ทันไปเก็บมามะเขือเปาะเฮามะเขือเหลืองเฮา แล้วก็มีผักกระถิน ปาดกำขึ้นไงเถอะวะ ฮะ
ตามเป็นมัดๆเลย
กำขึ้นไงเถอะเนาะ กำแพ้ว่าไงดีวะ โอ้ ขอตรวจขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยว ทำกับข้าวเสร็จก็ค่อยอาบน้ำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกระเด็น แสบนะ ก็ฝนตก ไปไหนมาไหนก็ลำบาก
มันตกเบิดคืนพี่น้องเลย ข้อยก็นอนบ่หลับแต่ตีสี่พู้นข้อยตื่น
ไก่ช่วงนี้เราก็ มันสภาพ มันไม่ สภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยเนาะพี่ๆก็ พี่ๆก็ถามมาว่า ทำไมตาหน่อยไม่ไปขายไก่เหรอ สภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยครับผม ก็ ก็เลยไม่ได้ไปขายถ้าเราลงทุนไปแล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะมันก็ ทำให้เรา นั่นเราก็เลยไม่ได้ออกไป เดี๋ยว อ่ะหลังจากที่ แกะเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อย
เอาข้างมือกัน
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยไม่เห็นหรอก
มา
เอาก็เอาไปเก็บบักเขียมาอีก
คอยเก็บมาอีกแล้วคอยนึกว่า คอยคิดได้โอ้ยแพ้ว่า เราเก็บ บักเขียมากบ่เนาะ
เก็บมาว่าแนวข่อยมัก
อืม เอาดีๆเอาดีๆตีนฉินไว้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 
นี่หยัง
ตีนฉิน
โอ้ยบ่เห็นดอก
เอาไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าลุกขึ้นเห็นหัวนมรถนี่ เดี๋ยวถ่าย action กัน ตัน ตันมะเหมียวเนาะ หูจักอยู่ว่ามะเหมียวขูดมะพร้าว
บ่
มีจังเรื่องอย่างวะ
เป็นหยังกระซังเถอะ
เซ็กซี่นะ
เขาขูดมะพร้าวข่อยก็สิตำป่นนี่ล่ะ
มองแขนเนี่ย
แต่มาหือน้ำข่อยเด้ เอา
โอ้ แขนเนี่ย
ว่าเป็นผู้ชายสิ
<laughs> มีกล้ามหลายกว่าตัวหน่อยอีกไงพี่น้อง เออแขนไงแขนทึมครับ <laughs> แขนไงแขนทึมครับ เนี่ย
เฮ็ดเวียกหลายจังซี่
เนี่ยปลาทู เราแกะมาแล้ว
ตำกระเทียม
เอาจะเนื้อมันครับผม
แล้วพี่น้องไปตำกระเทียมให้ปลาแดก
หอมกระเทียมเราขั่วแล้วแล้วก็แกะออก ปอก ปรุงรสด้วยสองอย่าง เขา เขาใส่น้ำปลาเขาก็ชิมมึงน้ำปลาร้าเขาก่อน ว่า มันพอดีพอนัวบ่ ถ้ามันบ่นัวบ่เข้มข้นเขาก็ใส่น้ำปลาถ้ามัน พอดีแล้วก็บ่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้แต่ว่าชูรสก็ขาดบ่ได้เนาะ ลางเที่ยน้ำปลาร้ามัน เข้มกว่าจังซี่ก็เฮาก็บ่ได้ใส่น้ำปลา ก็มึงเอาพี่น้อง ตำเจียวจังซี่เด้อแซ่บพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดแบบ บ่บ่มีน้ำปานใด เนาะเพราะว่าปลาทูมัน ตัวใหญ่พร้อม เฮ็ดแบบ แห้งๆนิดนึง ถ้าอยู่กรุงเทพเขาเจ้าตำแจ่วปลาทูขายไม่มีผักลวกด้วยเนี่ย แต่ก่อนข่อยอยู่
แม่นเขาเจ้าให้หยิบเอา
เออใช่ เขาเจ้า บักพริกอันนี้เขาเจ้าเสียบไม้เสียบอันนั้นไหม
แม่นกระเทียมกระเจี๊ยบเห็ดเขาเรียกเอาว่าสิเอาอันใดแหน่
เฮ็ด ครับ แมน เอาอืมชุดละสามสิบชุดละสี่สิบเฮลโลเดี๋ยวแม่ตำนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นไรลูก
อีหลาไข่บ่ ไข่อยู่บ่ เออเออเออ
เออเออเออไปไปเดี๋ยวพ่อเข้าไปรอเข้าไปรอเดี๋ยวพ่อตามไปนะแป๊บหนึ่งพ่อถ่ายคลิปให้แม่แป๊บหนึ่งไป
ไปไปเข้าไปฝนมันตกไปเดี๋ยวเป็นหวัด
ไปเร็วเร็วเร็ว ฝนมันตกเดี๋ยวเป็นหวัดเร็วเร็ว เร็วเร็วหนู
ไปแม่สิใส่ดีละ
ตื่นมาพอเห็นพอ
ใส่น้ำปลาร้า
เพราะว่าตื่นมาเราต้องเห็นพอ อยู่ข้างอยู่ข้างโตไหม ทันเทียแพ้ว่าไปตลาดจะเลิกเดินกันสิเราก็สิติดตะหน่อย ตื่นมาเราต้องเห็นตะหน่อยเราก็สิให้ เพราะว่าตื่นมาบางทีบ่เห็นแม่บ่เป็นหยังครับแต่ว่าต้องเห็นตะหน่อย
เฮ็ด เฮ็ดบ่อุจุจังซี่เด้อพี่น้องเฮ็ดสิบ่เฮ็ดอัน
อืม ไปรอไปรอ
บ่เฮ็ดตรงเหลงแหม เขาเอาคำเขาคุยได้นะ
อันนี้ผงชูรส โอ้ น่ากินมาก กินเขาก็ต้มไข่วะ กินเขาต้มไข่ปะฝนตก
เดี๋ยวให้พ่อไปปูมาหันนะเออกินลูกพ่อ
โอ้ยอยากจะกินต้มไข่โอ้ ขิ้งเย็นนะพี่น้อง แม่เพิ่นล้าง ล้างจมูกให้แล้วก็เอ่อ อิหยังก็เอายาอิหยังก็แม่
ยาฉีด
ยาหยอดยา
ยาฉีด
เอามันคือเป็นกล่องดีแท้เป็นแนวบีบคือยังดีแท้ วิวัฒนาการทางการแพทย์เพิ่นดีเออบอกเลยลูก
ที่บ่ตักเบิดเด้อพี่น้องเสียนเอาใส่กระปุก
เอาใส่กระปุกไว้ครับผมเดี๋ยวมัน
อ้าแตกแล้วแตก
เออแตกแล้วอืม
เดี๋ยวมันหมู
ครับ อ่ะเดี๋ยว
โอ้
ปอกเสร็จเนี่ย
มันอยู่นานมาก
เนื้อมันอยู่นานมากเสียงก็แหบๆเนี่ยจังหน่อยปอกปอก ป่นปลา เสร็จเรียบร้อยกับข้าววันนี้ อือ